เราเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 1 แผ่น สำหรับรถรุ่นนี้นะฮะเขามีแผ่นรอง ก็เป็นแผ่นรองมา 2 แผ่นเล็กๆเราก็เอาแผ่นรองออกนะครับ แล้วเราก็เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไป ดัดแหนบตัวติดรถให้อีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีตัวปรับไฟหน้าด้วย เราก็เอาตัวปรับไฟหน้าไว้ที่เดิมนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเราก็มีช่วงยืดหยุ่นให้นะครับแหนบเราทำการดัดโค้งข้างหน้าลงให้นะครับ เพื่อจะให้มีช่วงยืดหยุ่นได้ สำหรับรถยกสูงนะครับเสริมแหนบ 20 มิลข้างละแผ่นนะครับ ก็พอไหวนะ20 มิลข้างละแผ่นก็พอไหวครับ ระดับ 2 ตันก็พอได้นะครับ นี่ฮะ เราเอากล่องตัวที่ไม่ใช่กล่องครับ เอาเป็นแผ่นเหล็กของลูกค้านะแผ่นเหล็กออกนะครับ ของลูกค้าจะมีแผ่นเหล็กรองมา standard เขาจะมีแผ่นรองมา 2 แผ่น แล้วก็เอาแผ่นรองออก แล้วก็ใช้แหนบ 20 มิลเข้าไปแทน รถก็จะไม่ได้สูงกว่าเดิมสักเท่าไหร่ เพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วก็คือเอาแผ่นเหล็กออกนะครับ แผ่นเหล็กอยู่นะเก็บไปแล้วครับ <laughs> โอเค นี่ครับ ทรงสูง นิดนึง รถตัวสูงนะครับ อยากจะเสริมแหนบก็บอกเราได้นะครับ